สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนางสาวโสภา พูลพันธ์อีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 ของการฝึกงานของเราแล้วนะคะ ว่าในสัปดาห์นี้เราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างไปชมกันเลย อย่างแรกที่เราทำนะคะก็คือการเขียน serial ของสินค้านะคะ ที่เราเขียนก็จะเป็นประเภทเครื่องปริ้นนะคะ เราก็จะเขียนกับเพื่อนเรานะคะ ต่อมาก็จะเป็นการแพ็คสินค้านะคะ ที่เราแพ็คก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ เราก็จะเอา bubble นะคะมาหมุนรอบๆสินค้านะคะ เพื่อกันกระแทกให้กับสินค้า ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการหาส่วนลดของสินค้านะคะ ประเภทที่เราหาก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก All-in-one แล้วก็ PC ค่ะ แล้วก็จะเอาส่วนลดมาใส่ใน Excel นะคะที่เตรียมไว้